คดีอุทลุมคืออะไรคำอธิบายแบบละเอียดแล้วก็เข้าใจง่าย ก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานก่อนนะครับว่าคำว่าอุทลุมเนี่ยตามพจนานุกรมเนี่ยมีความหมายว่าผิดประเพณีผิดธรรมะนอกแบบหรือนอกทางส่วนคดีอุทลุมเนี่ยมันมีที่มาจากกฎหมายตราสามดวงที่วางหลักไว้ว่าคดีที่ลูกหลานฟ้องพ่อแม่ฟ้องผู้บุพการีของตัวเองต่อศาลเนี่ยไอคนที่ฟ้องศาลเนี่ยเขาเรียกว่าคนอุทลุมกฎหมายตราสามดวงเนี่ยเขาไม่ให้รับวินิจฉัยคดีเหล่านี้เข้าสู่ระบบความเพราะว่ามันเป็นคดีอุทลุมนักกฎหมายไทยเนี่ยเขาก็เลยติดคำว่าคดีอุทลุมมาตั้งแต่สมัยกฎหมายตราสามดวงจนกระทั่งถึงปัจจุบันดังนั้นแล้วคำว่าคดีอุทลุมเนี่ยหลักง่ายๆก็คือว่าคดีที่ลูกหลานเนี่ยฟ้องผู้บุพการีของตนเองต่อศาลเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาซึ่งปัจจุบันเนี่ยกฎหมายไทยเนี่ยไม่ได้ใช้คำว่าคดีอุทลุมหรือคนอุทลุมเหมือนกฎหมายตราสามดวงแล้วนะครับแต่ว่าคนก็ยังเรียกติดปากอยู่ว่าคดีอุทลุมทั้งนี้ถึงกฎหมายไม่ได้ใช้คำว่าคดีอุทลุมเนี่ยแต่กฎหมายก็ยังวางหลักข้อห้ามไว้คล้ายคลึงกันตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1562 ที่วางหลักว่าผู้ใดจะฟ้องบุพการีของตนเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญามิได้ซึ่งนักกฎหมายบ้านเราก็เรียกคดีประเภทนี้ว่าคดีอุทลุมเรามาดูกันว่าใครบ้างที่ถูกห้ามฟ้องเพราะถือว่าเป็นคดีอุทลุมกฎหมายเรื่องการห้ามฟ้องคดีเพราะเป็นคดีอุทลุมเนี่ยเขาถือว่าเป็นกฎหมายจำกัดสิทธิ์ซึ่งหลักของกฎหมายจำกัดสิทธิ์เนี่ยก็จะต้องตีความโดยเคร่งครัดนะครับผู้ถูกจำกัดสิทธิ์ไม่ให้ฟ้องคดีเนี่ยก็คือผู้สืบสันดานได้แก่ลูกหลานเหลนหรือซึ่งลูกหลานเหลนลือต่างๆเนี่ยที่จะถูกห้ามไม่ให้ฟ้องคดีนะครับจะต้องเป็นผู้สืบสันดานโดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นดังนั้นแล้วหากเป็นบุตรนอกกฎหมายที่บิดามารดาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันหรือไม่ได้จดทะเบียนรับรองบุตรไม่ได้รับรองโดยพฤตินัยว่าเป็นบุตรเนี่ยบุตรนั้นก็สามารถฟ้องบิดาได้เพราะว่าไม่ถือว่าเป็นผู้สืบสันดานที่ชอบด้วยกฎหมายมีตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาอยู่หลายคดีนะครับเช่นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1320/2506 547/2548 1237/2554 3019/2541 นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาให้ดู โดยพฤตินัยเช่นการเป็นลูกเลี้ยงลูกติดก็ไม่ได้ถูกจำกัดสิทธิ์ให้ฟ้องพ่อเลี้ยงหรือแม่เลี้ยงแต่อย่างใดนะครับก็สามารถฟ้องได้ดังนั้นกล่าวโดยสรุปง่ายๆเลยเนี่ยบุคคลที่กฎหมายห้ามไม่ให้ฟ้องคดีเพราะว่าเป็นคดีอุทลุมเนี่ยก็เฉพาะผู้สืบสันดานโดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นส่วนผู้ที่กฎหมายคุ้มครองไม่ให้ถูกฟ้องเนี่ยก็ได้แก่ผู้บุพการีบิดามารดาปู่ย่าตายายทวดเป็นต้นนะครับแต่ไม่รวมถึงบุคคลอื่นๆที่เป็นญาติห่างนะเช่นป้าน้าอาลุงพ่อตาแม่ยายพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วข้างต้นคดีอุทลุมห้ามฟ้องคดีอะไรบ้างก็อย่างที่บอกไว้นะครับคดีอุทลุมเนี่ยเขาต้องห้ามฟ้องทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1562 นะครับซึ่งทั้งเนี่ยการห้ามฟ้องเนี่ยหมายความรวมถึงการทั้งห้ามฟ้องแย้งก็ไม่ได้นะเราถูกพ่อฟ้องเข้ามานะครับเราจะฟ้องกลับพ่อเป็นการฟ้องแย้งกลับไปก็ไม่ได้หรือการเข้ามารับมรดกความก็ไม่ได้แต่หากบิดามารดาหรือผู้บุพการีร้องสอดเข้ามาเป็นคู่ความเองหรือศาลสั่งเข้ามาเรียกเข้ามาเป็นคู่ความเองโดยที่เราไม่ได้เรียกเนี่ยไม่ถือว่าเป็นคดีอุทลุมนะครับข้อยกเว้นในการฟ้องคดีอุทลุมมีอะไรบ้างในการฟ้องคดีอุทลุมเนี่ยที่เป็นคดีแพ่งเนี่ยได้มีการพัฒนากฎหมายแล้วก็ตีความหลักกฎหมายมาว่ามันมีข้อยกเว้นบางอย่างให้สามารถฟ้องคดีได้นะครับคือเป็นการฟ้องผู้บุพการีในฐานะอื่นที่ไม่ใช่ฐานะส่วนตัวก็ถือว่าเป็นการพิพาทกันระหว่างผู้สืบสันดานกับผู้บุพการีที่ไม่ใช่ฐานะส่วนตัวแต่เป็นฐานะตำแหน่งของเขาตัวอย่างเช่นการฟ้องให้แบ่งทรัพย์มรดกในฐานะผู้จัดการมรดกเนี่ยเขาถือว่าไม่ได้ฟ้องผู้บุพการีในนามส่วนตัวเป็นการฟ้องในนามในฐานะที่ผู้บุพการีเป็นผู้จัดการมรดกการฟ้องขอให้รับผิดในฐานะที่เป็นกรรมการบริษัทก่อให้เกิดความเสียหายกับบริษัทที่ผมยกตัวอย่างให้เนี่ยก็คือศาลฎีกาตีความว่าผู้สืบสันดานฟ้องได้เพราะว่าไม่ได้เป็นการฟ้องในนามส่วนตัวแต่ฟ้องได้เฉพาะคดีแพ่งเท่านั้นนะครับสมมุติว่ามันเป็นคดีอาญาหากเป็นคดีอาญาเนี่ยผู้สืบสันดานสามารถฟ้องผู้บุพการีเป็นคดีอาญาได้ไหมโดยอ้างว่าเป็นการกระทำไม่ได้การกระทำในฐานะส่วนตัวแต่การกระทำนะในตำแหน่งหน้าที่ตัวอย่างเช่นฟ้องผู้บุพการีเป็นผู้จัดการมรดกยักยอกทรัพย์ผู้บุพการีเป็นกรรมการก่อให้เกิดความเสียหายกระทำผิดอาญาต่อบริษัทสามารถฟ้องได้ไหมครับ ฟ้องไม่ได้นะครับเพราะว่าการฟ้องร้องดำเนินคดีอาญาเนี่ยวัตถุประสงค์สุดท้ายของมันเนี่ยก็คือผู้กระทำผิดจะต้องถูกลงโทษถูกสั่งปรับหรือถูกสั่งอะไรนะครับในคดีอาญาเนี่ยไม่สามารถรับผิดในฐานะเฉพาะตัวอย่างฐานะผู้จัดการมรดกหรือฐานะกรรมการบริษัทได้เหมือนอย่างคดีแพ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผู้สืบสันดานเนี่ยจึงไม่มีสิทธิ์ฟ้องผู้บุพการีเป็นคดีอาญาได้อย่างเด็ดขาดนะครับไม่มีข้อยกเว้นว่าไม่ได้กระทำในฐานะส่วนตัวกระทำในฐานะผู้จัดการมรดกกระทำในฐานะกรรมการบริษัทคดีอาญาฟ้องไม่ได้เด็ดขาดนะครับกล่าวโดยสรุปสั้นๆแล้วเนี่ยคดีอุทลุมเนี่ยมันก็คือคดีที่ผู้สืบสันดานมาฟ้องผู้บุพการีเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญานะครับซึ่งมันมีหลักต่างๆที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่าผู้บุพการีที่จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเนี่ยคืออะไรบ้างหลักห้ามฟ้องเนี่ยมันห้ามฟ้องคดีอะไรบ้างมันมีข้อยกเว้นยังไงบ้างวันนี้ผมก็พูดมาครบถ้วนแล้วนะครับทุกประเด็นที่ผมกล่าวถึงมาก็หวังว่าเพื่อนๆที่มีปัญหาข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องคดีอุทลุมเนี่ยมาฟังคลิปนี้ก็คงจะได้ประโยชน์นะครับหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามช่อง srisunglaw ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็อยากจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ